หลวงตาบัวไม่เอาเรารอถูก ไว้ทำไมมันขวางตาเราด้วยนะแต่เห็นที่อื่นนั้นเราขวางตาเราเราไม่ได้พูดไม่ใช่เรื่องของเรานี่เรื่องของเราเราต้องพูดด้วยมาโก้แล้วโตปวดโลกทำไม สอนทำโลกทั่วประเทศไทย เหมือนว่าเลยลูก ทำอันย่อแล้วก็ กระถินเลยให้เป็นย่อ ไม่เอาอะไร เป็นทุกแบบนะ คนเอาประมาณไม่ได้ วัดนี้มีแบบมีฉบับมีกฎมีเกณฑ์มีความเหมาะไม่เหมาะอยู่ในเหตุผลของธรรมหมดไม่ใช่จะมาร่วมร่ำนะแต่นี่เราแตกเลยหลวงตาขวางเลย แต่ไม่มีอะไรที่จะพูดอะไรมากแล้วเราเพราะมันเหนื่อย ถ้าทั้งหมดมีเท่าไหร่ ไม่อยากพูดอะไรมันเหนื่อย หมดกำลังนะ พระให้พากันตั้งใจทุกองค์นะ สถานที่นี่เป็นสถานที่ภาวนาล้วนๆไม่ใช่สถานที่เตะเร่ร่อน คึกคะนองนะ และยิ่งวัดนี้เวลานี้มีประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องมาก มีทางเสียหายต่อพระเณรได้มากขึ้นโดยลำดับ เรานะวิตกวิจารณ์ตรงนี้ละมากเพราะเกี่ยวข้องกับประชาชนญาติโยมจะมีเวลาใกล้ชิดติดพันให้เป็นความเสียหายจนได้นะ อันนี้จุดนี้สำคัญมากทีเดียว พากันระมัดระวังอย่าคุ้นกับใครนะ ทำไม่คุ้นกับใครอ่ะ ความคุ้นเรื่องของกิเลสทั้งนั้น ทำไม่เคยคุ้นกับผู้ใด ต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติดูหัวใจตัวเอง นั่นล่ะข้าศึกเราอย่า ไปเข้าใจว่าอยู่ในโลกดินแดนใด อยู่ที่หัวใจของเราของท่านทุกๆคน เพราะกิเลสอยู่ที่นั่นกิเลสนั่นแหละตัวสร้างฟืนสร้างไฟ ให้เผาไหม้หัวใจสัตว์โลก เราเป็นนักปฏิบัติควรที่จะทราบเรื่องกิเลสเหล่านี้ได้พอประมาณและได้เป็นอย่างดีโดยลำดับ จนกระทั่งถึง สังหารมันออกจากหัวใจได้กลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์พุทโธขึ้นมาทั้งดวงนั่นแหละท่านว่าโลกวิทู รู้แจ้งโลกแจ้งขึ้นที่ภายในจิตใจ ขนาดที่กิเลสหลุดลอยไปนั้นเป็นใจดวงใหม่ขึ้นมาทันที ใจดวงที่เราเคยครองมีแต่กิเลสครอบไว้ครอบไว้หนาแน่นหนาแน่นหนาแน่นต่อมา ได้อาศัยการชำระสะสางเป็นลำดับไป แล้วนี่ก็ค่อยจางออกความมืดทั้งหลายที่ครอบอยู่ในหัวใจก็ค่อยจางออกจางออก จิตใจก็มีความสงบเย็นเข้าไปความสงบเย็นมากเท่าไรก็ส่องแสงสว่างออกมาให้เห็นเป็นลำดับจากนั้นก็เห็นโทษในความฟุ้งซ่านวุ่นวายซึ่งเคยเพลินเป็นบ้ากับมันมา นั้นเข้าไปโดยลำดับ เห็นว่ามันเป็นโทษ เพราะมีความสงบเป็นเครื่องวัดเครื่องตวงกันแล้วก็ มีความพอใจใน การทำให้จิตสงบ เพื่อแก้ ความ วุ่นวายเหล่านั้นไปโดยลำดับลำดับนี่แหละเรียกว่าจิตค่อยใสกระจ่างแจ้งขึ้นไป ด้วยสมาธิประเภทหนึ่งเป็นความสว่างประเภทหนึ่งในขั้นสมาธิ จากนั้นก็ก้าวถึงด้านปัญญา คิดอ่านไตร่ตรองทางเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เฉพาะยิ่งยิ่งอย่างยิ่งอสุภะอสุภัง นี่เป็นเรือนรังของกิเลสที่ตัวรักตัวสงวนตัวติดตัวพันกันทั้งโลกดินแดนไม่มีใครผ่านไปได้เลย คือตัวนี้แหละ เราพิจารณาร่างกายนี้เป็นเรื่องใหญ่โตมาก ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนพระว่าเกสาโลมานาขาทันตาไตโจนั้นคือเครื่องมือสังหารวัฏจิตวัฏจักรให้ออกจากจิตใจของเรา ด้วยการพิจารณาร่างกายนี้เป็นฐานสำคัญมากของกิเลสคือราคะตัณหาอยู่ที่ตรงนี้ ความรุนแรงมากที่สุดไม่มีอะไรเกินราคะตัณหากามกิเลสนี่รุนแรงมาก เวลาพิจารณาร่างกายเข้าไปนี้จะเป็นเครื่องแก้กันไปโดยลำดับ ความสำคัญมั่นหมายลมๆแรงๆนั้นเป็นเรื่องของกิเลสเสกสรรพันยอขึ้นมา ว่าเป็นของสวยของงามของจีรังถาวร ของสะอาดสะอาด ความจริงมันมีแต่ของสกปรกเต็มเนื้อเต็มตัวของเราของท่านทุกคน เลอะกิเลสมันเสกสรรพันยอลมๆแรงๆพวกเรายังหลงเน้นในกลของกิเลสเก่งไหมมันปั้นขึ้นมาเฉยๆไม่มีความจริง ความจริงก็คือกองอสุภะ เต็มเนื้อเต็มตัวของเราของท่านทุกคนไม่เว้นแต่ภายนอกภายนอกก็ยังบอกขี้เหงื่อขี้ใครนั่น มันมีขี้เต็มตัวอยู่ แต่กิเลส มันกล่อมให้ได้หมด นี่ท่านจึงสอนให้พิจารณาเกสาโลมานาขาทันตาแต่ตัวเพื่อเปิดดูสิ่งเหล่านี้ให้เห็นตามหลักความเป็นจริง ซึ่งไม่ต้องเสกสรร ความเป็นจริงว่าความสกปรกมันก็สกปรกจริงๆหมดทั้งเนื้อทั้งตัวมีแต่ความสกปรกของเราของท่านด้วยกัน มาพูดถึงเรื่อง สกปรกแล้วหมดตัวเลยไม่มีข้อยกเว้นในตัวของเราแต่กิเลสมันก็เสกสรรปั้นยอขึ้นสวมรอยขึ้นมาว่าเป็นของสวยของงามไปหมดนั่นสิ พิจารณาสิเราโง่ไหมพวกเราต้องเอาธรรมอันนี้เขาไปจับไปทำลาย เกสาโลมานาขาทันตาตาโจครอบไปหมดในร่างกายของเรา ถลกหนังออกแล้วดูกันได้เมื่อไหร่คนเราไม่มีคำว่าหญิงว่าชายหน้ากำหนัดยินดีหายไปหมดเนี่ยถึงขั้นตะโจ ยิ่งพิจารณาเข้าไปภายในเท่าไหร่ลึกเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งกระจ่างแจ้งขึ้นโดยความจริงทั้งหลายที่มีอยู่เต็มเนื้อเต็มตัวของเรา เมื่อพิจารณาหลายครั้งหลายหนก็ธรรมะคือความจริงนี้จะแทรกความจำปลอมขับไล่ความจำปลอมออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ความสวยความงามก็ค่อย หมดฤทธิ์หมดอำนาจเข้าไปความไม่สวยไม่งามก็มีอำนาจแทนที่เข้าไปเหยียบย่ำเข้าไป จนกระทั่งเห็นชัดเจนเห็นโทษของร่างกายไปจับอุปทานความยึดมั่นถือมั่นก็ถอนตัวเข้ามาในขณะที่เราเห็นร่างกายตามลำดับลำดานั่นแหละ จนกระทั่งเห็นร่างกายทุกสัดทุกส่วนด้วยความ เป็นของปฏิกูลโสโครกหาความสวยงามไม่ได้แล้วจิตมันก็จะไปเกาะที่ตรงไหน มันก็ต้องอยู่กับความจริงความจริงคือสิ่งเหล่านี้หาความสกปรกหาความสวยงามไม่ได้เป็นไปด้วยความสกปรกโสมมด้วยกันทั้งนั้น จิตมันก็ต้องอยู่กับความเบื่อหน่ายอยู่กับความเห็นโทษของร่างกายซึ่งเคยเสกสรรปัญญามานานโดยหลักธรรมชาติของกิเลสเป็นผู้พาให้เป็นเอง เมื่อพิจารณาหลายครั้งหลายหนหลายตลบทบทวนจนรู้แจ้งเห็นจริงประจักษ์อุปทานไม่ต้องบอก นั้นถอนตัวขึ้นมาทันทีจนกระทั่งถอนได้แล้วเรื่องกามกิเลส กามราคะนี้ก็หมดปัญหาไปในขณะที่พิจารณาร่างกายรอบและถอน ใจออกจากร่างกายได้แล้ว นั่นแหละนี่ภาระความกดถ่วงความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งหลายที่เต็มอยู่ในกามราคะนี้มันจะถอนตัวออกไปด้วยกันหมด จิตใจก็ ลงวางลงได้ขั้นหนึ่งซึ่งเป็นขั้นสำคัญมากได้แก่กามกิเลสนี้ ถอนยากนะพิจารณายากมากในภาคปฏิบัติแล้วสำหรับผมเองไม่มีอะไรเกินยิ่งกว่ากามราคะ อันนี้เป็นตัวรุนแรงเป็นตัวผาดโผนโจรทะยานมาก ต้องใช้ปัญญาแบบผาดโผนโจรทะยานเหมือนภู น้ำไหลโจรลงจากภูเขาสนั่นหวั่นไหวเนี่ยสติปัญญาขั้นนี้เป็นเอง เพราะกิเลสขั้นนี้เป็นขั้นที่รุนแรงเป็นขั้นที่เด็ดขาดมากสติปัญญาต้องใช้ ด้วยความเด็ดขาดผาดโผนโจรทะยานเหมือนกัน เมื่อมันรู้เท่าทันของมันแล้วอันนี้มันปล่อยเองเมื่อปล่อยแล้ว สติปัญญาเครื่องฟัดเครื่อง แก้ไขซึ่งกันและกันนั้นก็จะหมดปัญหาไปตามๆกันตามๆกันจิตใจก็หมดความ กดถ่วงเกี่ยวกับเรื่องราคะตัณหานี่กดถ่วงมากนะถ่วงอย่างลึกๆเอะมันจะยิบยับยิบยับออกมาที่หัวใจนะก่อนอื่นก่อนอื่นทั้งที่เราตั้งใจจะฆ่ามันอยู่อย่างเต็มอกเต็มใจมันยังมาเตะมาถีบมายันมาเตะลมเตะแรงฉากหน้าฉากหลังเราผู้พิจารณามันจะฆ่ามันอยู่นั่นแหละ มันที่เรียกว่าหน้าโมโห ไม่ใช่เลยเพราะเราไม่ได้ยินดีกับมันแต่มันก็ยังมาแสดงให้เรายินดีให้เราติดพันอยู่มันจนได้เพราะฉะนั้นมันจึงโมโหนะ เมื่อแก้นี้ลงได้แล้ว มันก็หมดปัญหาภาระอันหนักหน่วงถ่วงจิตใจที่สุดคืออันนี้เบาหวิวเลย เพราะฉะนั้นพระอนาคามีท่านจึงไม่กลับมาเกิดเพราะไม่มีสิ่งกดถ่วงไม่มีสิ่งดึงดูด ใจก็เบาหวิวไปเลยเป็นอัตโนมัติของใจดวงนั้นที่จะค่อยคืบคลานตัวเองชำระตัวเองไปเรื่อยๆถ้ายิ่งมีความภาคเพียรมีชีวิตอยู่นี่ก็ยิ่งเร่ง รวดเร็วเข้าไปอีกหากว่าสิ้นชีวิตไปเสียแล้วทั้งที่ยังไม่ถึงที่สุดจุดหมายปลายทางหลักธรรมชาติของจิตที่เป็นอัตโนมัตินี้ก็จะหมุนตัวไปโดยลำพังตัวเองแต่ช้า เป็นไปจนถึงที่สุดวิมุตติพระนิพพานโดยไม่ต้องกลับมาเกิดอยู่แล้วเมื่อถึงขั้น อนาคา ตั้งแต่ระดับต้นถ้าสอบเขาเรียกว่าได้ 50% ขึ้นไปแล้วก็ 60% 70% จะ ซักฟอกตัวเองไปโดยลำดับครับ ฝึกซ้อมตัวเองไปโดยลำดับจนกระทั่งเข้าขั้นละเอียดละเอียดรู้เองในหัวใจไม่ต้องไปถามผู้ใดเลยเพราะธรรมของจริงมีอยู่กับทุกคน จะไปถามหาใครที่ไหนระหว่างกระจ่างแจ้งไปโดยลำดับ นี่แหละ กิเลสตัวนี้แหละเป็นตัวที่ทำความทุกข์ความเดือดร้อนให้เรามากที่สุดในวงความเพียรของเราต้องรบกับตัวนี้ให้หนัก ไม่รบกับตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้กดถ่วงมากที่สุดเลย เวลาพิจารณารอบมันหมดแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ มันคือตัวสัญญาอารมณ์ที่ออกไปจากกิเลส ผลักดันออกไปแล้วให้มันไป หมาย มั่นปั้นมือกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่ารูปนั้นสวยรูปนี้งามเสียงนั้นสวยกลิ่นนั้น หอมมันว่าของมันไปหมดเมื่อไหร่นั่นแหละเห็นไหมมันดันออกไปดันออกไปมีแต่ตัว กิเลสตัวนี้แหละมันผลักดันออกไปเสกสรรปัญญาของปลอมทั้งหลายนั้นให้เป็นของจริงตาม ตัวตามกิเลสไปหมดเลยเราก็เลยปลอมไปตามมันปลอมไปตามพอพิจารณาแบบนี้ชัดเจนแล้วมันก็ไม่มีอะไร มารู้ตัวเหตุตัวการสำคัญของมันที่มัน ไปวาดภาพหลอกเรานั้นภายในจิตใจแล้วมันก็ถอนตัวเข้ามาทันที ปล่อยไปหมดเลยไม่มีอะไรเหลือ นี่จิตใจก็ สว่างจ้าไปแล้วในขั้นนี้ก็สว่างแล้วจากนั้นก็เป็น ก็เริ่มเป็นอัตโนมัติแล้วล่ะ สติปัญญาหมุนตัวไปเองความเพียรไม่ต้องบอก เรียกได้แต่ว่าความเพียรกล้าเท่านั้นที่จะให้ถูไถกันไปเหมือนอย่างแต่ก่อนทั้งลากทั้งถูไปแต่ก่อนไม่มี ขั้นกามกิเลสเป็นขั้นสำคัญมาก เมื่อขั้นกามกิเลสนี้ มันฟัดมันเบี่ยงไปเต็มที่แล้วมันก็หมุนไปจากนี้แหละ เริ่มต้นของสติปัญญาอัตโนมัติมันจะหมุนไปจาก รากามราคะจากนั้นก็ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปจนเป็นธรรมจักรภายในหัวใจหมุนไปด้วยลำพังตนเองไม่ต้องมีอะไรมาเสก มาบีบมาบังคับให้เป็นความภาคความเพียรอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี นอกจากว่าความเพียรก็ว่าความเพียรกล้าความเพียรเพื่อพ้นจากทุกข์นี้กล้าว่างั้นถูกได้ถูกต้อง เนี่ยเป็นอัตโนมัติ ทำเมื่อถึงขั้นเป็นอัตโนมัติ ของตัวของตัวแล้วก็เหมือนกับกิเลสมันผันหัวใจสัตว์ด้วยอัตโนมัติของมันนั่นแหละ มีหยาบผันหยาบมีกลางผันกลางมีละเอียดผันละเอียดมันผันอยู่ในหัวใจของเราเป็นวัฏจักรวัฏจิตโดยอัตโนมัติของตน เพราะฉะนั้นใจไม่มีชราคำค่ากิเลสก็จึงไม่มีชราคำค่าเหมือนกันเพราะมันติดอยู่กับใจ เมื่อชำระกันออกชำระกันออกไปเท่าไหร่มันก็ยิ่งเห็นชัดเข้าไปโดยลำดับ ในแจ้งที่ภายในจิตใจของเรา จากนั้นมันก็หมุนเมื่อร่างกายมันหมดความหมายมันก็รู้เองนะทั้งท่านมีพิจารณากันหมุนติ้วติ้วเหมือนฟ้าดินถล่มเนี่ยการพิจารณาราคะตัณหา ด้วยการพิจารณารูปทั้งหลายในภายในกายของเราอาการทั้งหลายนี่ เมื่อมันพอตัวของมันแล้วไอ้เรื่องการพิจารณาร่างกายมันก็หมดปัญหาเพราะมันอิ่มพอถอนได้แล้วเนี่ย มันก็หมุนเข้าสู่นามธรรมเป็นหลักธรรมชาติของตน นี่แหละ ทำเมื่อได้เข้าถึงขั้นอัตโนมัติแล้วมันก็เหมือนกันกับกิเลสเป็นอัตโนมัติหมุนหัวใจของสัตว์ให้เป็นวัฏจักรตลอดไปนั่นแหละ ธรรมก็เป็นอย่างนั้นเมื่อถึงขั้นเป็นอัตโนมัติเป็นธรรมจักรแล้วเป็นไปเองกิเลสหมุนตัว เพื่อวัฏจักรโดยอัตโนมัติฉันใดธรรมก็หมุนตัวเพื่อวิวัฏจักรฉันนั้นเหมือนกันไม่มีผิดแตกต่างกันแม้นิดหนึ่งเรียกว่าเหมือนกัน 100% เมื่อถึงขั้นจะหมุนกลับแล้วอยู่ยังไงก็หมุนกลับ เป็นธรรมจักรตลอดเวลานี่ท่านเรียกว่าสติปัญญาอัตโนมัติ จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่มหาสติมหาปัญญาหากไปด้วยกันนั่นแหละเริ่มไปตั้งแต่สติปัญญาอัตโนมัติอ่ะจิตมันจะไม่ค่อยมีเผลอแหละมันถึงขั้นนี้แล้ว มันจะหมุนตัวไปเองหมุนตัวไปเองอยู่ที่ไหนเป็นอย่างนั้น ไม่มีคำว่าจะภาคกับเพียรมีแต่รั้งเอาไว้รั้งเอาไว้ นี่ถึงขั้นมันเห็นโทษกิเลสเห็นขนาดนั้นและเห็นคุณค่าแห่งความหลุดพ้นจากธรรมก็เห็นอย่างเดียวกันเมื่อทั้งสองอย่างนี้หมุนเข้าสู่หัวใจ ทั้งความเห็นโทษและความเห็นคุณ ในใจดวงเดียวกันแล้วมันดีดเอง อยู่ไม่ได้ ต้องเอาให้หลุดให้พ้นอย่างเดียวตายก็ตายไม่มีอะไรเสียดายแล้วในโลกนี้ขอความหลุดพ้นอย่างเดียวเท่านั้น หมุนตัวเองนี่เรียกว่าธรรมจักร เป็นอัตโนมัติของตัวเองถึงคราวที่มีกำลังกล้าแล้วแก้กิเลสโดยลำพังตัวเองเหมือนกันกับกิเลสมันผูกมัดเราด้วยลำพังตัวเองอัตโนมัติของมันเช่นเดียวมันแต่มันกัน ว่าขอให้ทุกๆท่านตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติกำจัดกิเลสเอาจริงเอาจังจะมาละเลาะแหละนะ สถานที่นี้เป็นสถานที่อบรมภาวนามาประจำเพราะเคยปฏิบัติมาอย่างนั้นกับครูบาอาจารย์ท่านก็เคยพาดำเนินมาอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่มีงานอื่นใดงานเหล่านั้นเป็นงานสั่งสมกิเลสสั่งสมอารมณ์เข้าสู่ใจอันเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆงานนั้นงานนี้ยุ่งไปหมดคือดูหัวใจไม่ได้ถ้าดูเข้าไปหัวใจนั้นถูกกิเลสมันตีหงายออกมาหงายออกมาจึงไม่กล้าจะมองดูใจของตัวเองแล้วก็ไปลูบคำนั้นพอแก้รำคาญไปเสียทำนั้นทำนี่สร้างนั้นสร้างนี่ยุ่งกับสิ่งนั้นยุ่งกับสิ่งนี้ให้กิเลสมันจูงเข้าไปอย่างนั้นถ้ามองเข้าไปข้างในมองเข้าไปไม่ได้กิเลสตี หงายออกมาหงายออกมานี่แหละผู้ภาวนาทั้งหลายไม่ค่อยสนใจกับด้านจิตภาวนาแต่ไปสนใจกับการก่อการสร้างยุ่งเหยิงวุ่นวายก็เพราะเหตุนี้เองไม่ใช่อะไรนะ ถ้าจิตมันไม่หมุนเข้าสู่ทางด้านภาวนาและอะไรมันก็ไม่ถอย เรื่องการงานอะไรภายนอกมายุ่งไม่ได้ มีแต่กิเลสกับธรรมฟัดกันเท่านั้นแหละนั่นแก้ได้อย่างนี้แก้กิเลสแก้ได้ไม่สงสัย อริยสัจอริยธรรมเหล่านี้เป็นธรรมแก้กิเลสทั้งนั้น เอาให้มุดมอดไปได้พระพุทธเจ้าทุกๆองค์สาวกทุกๆองค์ ผุดขึ้นจากตรงนี้ จากท่ามกลางอริยสัจคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี้ทั้งนั้นไม่มีเว้นแต่พระองค์เดียว ผุดขึ้นที่นี่อริยสัจเวลานี้มีอยู่กับเราแต่ฝ่ายไหนมากฝ่ายใดน้อยต่างกันเพียงเท่านั้นเช่นเวลานี้สติปัญญาของเรายังอ่อนและ ทุกข์สมุทัยนั้นก็มีอำนาจมากเมื่อ มรรคของเรามีกำลังกล้าขึ้นไปเท่าไหร่ความดับทุกข์ก็ดับลงไปโดยลำดับ ทุกข์สมุทัยก็มีน้อยลงน้อยลงดับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงที่สุดจุดหมายปลายทางแล้ว ผ่านขึ้นไปในท่ามกลางแห่งอริยสัจทั้งสี่เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นที่ตรงนี้เป็นพระอรหันต์ขึ้นที่ตรงนี้เป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าขึ้นที่ตรงนี้ไม่มี พระพุทธเจ้าและสาวกองค์ใดตลอดพระพุทธเจ้าจะแหวกแนวจากอริยสัจนี้ไปตรัสรู้ขึ้นโดยลำพังตัวเองไม่อย่างนี้ไม่มี แม้รายเดียวก็มีเพราะฉะนั้นอริยสัจจึงเป็นสัจธรรมอย่างเอกเป็นแก่นของศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธทุกๆองค์ตรัสรู้ขึ้นจากอริยสัจนี้ทั้งนั้นจึงเป็นศาสนาคู่โลกคู่สงสารคู่บ้านคู่เมือง พากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะ อยู่ด้วยกันอย่านำทิฏฐิมานะแข่งดีแข่งดีอันเป็นเรื่องของกิเลสมาตีตลาดนะมากระทบกระเทือนเช่นกันอะไรนี่หยาบโลนที่สุดนะพระปฏิบัติเรา ให้ดูตัวเองความเคลื่อนไหวของจิตมันออกไปในแง่ใดคิดเป็นโทษเป็นกรรมผู้ใดนั่นแหละคือตัวกิเลสออกแล้วจากหัวใจของเราและเผาใจเราแล้วจึงไปเผาคนอื่นให้รับความกระทบกระเทือนเดือดร้อนไปตามให้ดูจุดนี้เราจะไปดูที่ไหนนะดูกิเลสดูที่ความเคลื่อนไหวที่มันเกิดขึ้นจากใจ มันจะคิดเรื่องนั้นปรุงเรื่องนี้ให้ดูจุดนี้ฆ่ากิเลสก็ฆ่าจุดนี้กิเลสอยู่ที่จุดนี้จุดเดียวมรรคผลนิพพานอยู่ที่จุดนี้ ฆ่ากิเลสแล้วไม่ต้องถามหามรรคผลนิพพาน เป็นขึ้นมาเอง เอาวันนี้พูดเพียงเท่านี้แหละ ขอยุติเพียงเท่านี้ ต่อไปนี้กราบเลยละผมเหนื่อยมาก พูดมากเอากราบ คุณเล็กน้อยบางทีเป็นปัญญามันเหนื่อยมากแล้วไม่เอามา พูดไม่กี่นาทีวันนี้ กราบ เอาละไป ไอ้พูด ขึ้นมาเกี่ยว